บริเวณตรงนี้นะครับลานตะเคียน และก็สนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชปีนี้ ก็มีการจัดนิทรรศการประกวดหุ่นเปรตพาเหรดเปรตเนื่องใน100 ปีเทศกาลบุญศาสตร์เดือนทิพย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่ง การจัดนิทรรศการประกวดหุ่นเปรตพาเหรดเปรตนะครับ การจัดประกวดหุ่นเปรตพาเหรดเปรตเนี่ยมันถือว่าเป็นหัวใจหลักของงานเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบนะครับจริงๆเปรตก็คือบรรพบุรุษบรรพชนนะครับแต่ว่าเมื่อเสียชีวิตไปเนี่ยล่วงลับไปแล้วก็ ไปตกนรกนะครับเพื่อชดใช้กรรมตามกรรมที่ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต ทีนี้ในปีหนึ่งเนี่ยกับทางนรกภูมิเนี่ยตามกติความเชื่อนี่ว่าจะปล่อยให้บรรพบุรุษบรรพชนหรือเปรตนี่กลับขึ้นมาอย่างโลกมนุษย์15 ราตรีเริ่มตั้งแต่เรมขำหรือเรม1ขำจนไปถึงเรม15ขำอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย15 ราตรีเพื่อเยี่ยมเยียนปะปะลูกหลาน และก็ถือโอกาสนะครับในการที่ลูกหลานเนี่ยได้มารวมตัวกันในวงสกุลก็ดีหรือในเครือญาติเพื่อนพ้องก็ดีกับมาทำ มับก็เรียกว่าสำรับนะครับถึงมีกระดุม ที่เกี่ยวข้องกับงานเดือนทิพย์อาหกอย่างนะครับเพื่อที่จะทำบุญอุทิศไปให้กับบรรพบุรุษบรรพชนหรือเปรตเนี่ยกับนำ บุญกุศลเนี่ยกลับไปไถ่โทษอย่างโลกนรก อย่างนรกภูมินั่นหมายถึงว่าถ้ามีโทษน้อยก็จะได้พ้นโทษไปพุทธไปเกิดแต่ถ้าโทษนักก็จะได้เบาบางลงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กับมันเป็นที่มาของงานเทศกาลบุญชาติเดือนทิพย์หัวใจของงานเทศกาลบุญชาติเดือนทิพย์ ทำให้การแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะครับและก็กระตุ้นเรื่องราวของบาปบุญคุณโทษนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนทุกท่าน มาเที่ยวมาชมนะครับนิทรรศการประกวดหุ่นเปรตจะเห็นว่า บรรดาผู้ปกครองเองก็นำบุตรหลานมานะครับบุตรหลานก็จะชอบท่ามเปรต ใจมือมันเย้ยเท้ามันเย้ยใจพุงมันแตกตามันทะลุนอะไรไปเนี่ยเราก็ถือโอกาสในการสอดแทรกนะครับเรื่องราวของคำสอนนะครับว่าลูก ที่เป็นปณีเพราะว่าด่าพ่อด่าแม่ตบตีพ่อแม่ เด็กก็จะเกิดความเกรงกลัวไม่กล้าที่จะกระทำผิด มันเป็นกุศโลบายอันแยบยลของบรรพบุรุษบรรพชนในการสืบทอดสั่งสอนลูกหลานมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจริงๆไม่ใช่ว่า100 ปีนะครับเรื่องราวของการทำบุญในเทศกาลบุญชาติเดือนทิพย์นี้มันมีคู่มากับพระพุทธศาสนาแล้วเพียงแต่ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ได้หยิบยก มาจัดให้เป็นเรื่องเป็นราวเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อโปรโมทจังหวัดเพื่อให้คนได้รู้จักจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ครบ100 ปีพอดีในปีนี้นะครับ